ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ จากการที่เราดำเนินการหมักปุ๋ยหมักในกระบะตรงนี้ผ่านไปประมาณสัก ห้าหกวันแล้วนะครับ มาวันนี้นะครับเราก็จะมาดูสภาพของปุ๋ยหมักนะครับ ตอนนี้เขากำลังเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆกำลังย่อยสลาย ขยายประชากรมากขึ้น และก็จะทำให้ปุ๋ยหมักนั้นเริ่มที่จะ ร่วนซุยนะครับ มีกลิ่นเป็นกลิ่นธรรมชาติครับ ไม่มีกลิ่นเหม็น เป็นกลิ่นธรรมชาติของอินทรีย์โดยตรงนะครับ สำหรับ สิ่งที่เราทำการหมักในครั้งนั้น เราเอามูลวัวมาใส่ดวงถังนี้สองกระสอบปุ๋ย แล้วก็เอาเศษดินลงมาใส่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาขี้เถ้ามาใส่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็เอาใบไผ่เอาอะไรใส่ลงไป เมื่อใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็เอาจุลินทรีย์มา ใส่ในน้ำ ใส่กากน้ำตาล ใส่จุลินทรีย์ ใส่รำอ่อนลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เอารสลงไป รสเสร็จแล้วเราก็คลุกคลุกคลุกให้พอหมาดหมาดนะครับ การ ทำปุ๋ยหมักนั้นทำง่ายๆ เอาให้พอหมาดหมาดผ่านไป หกเจ็ด วันนะครับ วันนี้ก็ดูสภาพเขาก็ย่อยได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการพลิกกองนะครับ การพลิกกองปุ๋ย เจ็ด วันคลุกพลิกอีกที ห้า วันพลิกอีกทีก็ได้ ก็จะทำให้เชื้อจุลินทรีย์นั้นเขาได้รับอากาศเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้การย่อยนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับ ประโยชน์ของการทำปุ๋ยหมักเนี่ยมันมันง่ายในแง่ของการนำไปใช้นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากให้มี ความเข้มข้นอัตราในการวัสดุที่เราเอามาผสมนั้น ก็ สามารถเพิ่มได้ตามที่เราต้องการ เศษอาหารก็เอามาใส่ได้นะครับ เศษอาหารก็เอามาใส่ก็จะทำให้ได้ ธาตุอาหารจากเศษอาหารในครัวเรือนของเราเนี่ย อันนี้ผมลืมบอกไปว่าผมเอาเศษอาหารใส่ลงไปหนึ่งคู่ถังนะครับ ขณะนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นของเศษอาหารเลยมีแต่กลิ่นเป็น ธรรมชาตินะครับ ทีนี้เมื่อมันย่อยได้ดีแล้วเราก็จะได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพประกอบไปด้วยธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมอยู่ในนี้นะครับ การทำแบบนี้ สำหรับการทำปุ๋ยหมักเนี่ยทำได้หลายวิธี จะทำใส่กระบะปูนอย่างนี้เสร็จแล้วเอาใส่ถุงกระสอบถุงปุ๋ยตั้งตั้งตั้งไว้ก็ได้ หรือเราจะทำกองปุ๋ยหมัก บริเวณพื้นดินก็ได้ ข้อดีของการทำปุ๋ยหมัก กับพื้นดินก็คือมันจะไม่แฉะนะครับ ถ้าหากว่าเราเอาผ้ายางหรืออะไรรองก่อนแล้วก็ทำปุ๋ยหมักเนี่ยมันจะทำให้ข้างล่างนั้นแฉะ เมื่อข้างล่างนั้นแฉะมันจะเกิดกลิ่นไม่ไม่ไม่พึงประสงค์นั่นเอง แต่ว่าการ ทำในถัง ตัวนี้ข้อพึงระวังก็คืออย่าให้แฉะ ถ้าแฉะก็มีกลิ่นนะครับ แล้วก็พลิกบ่อยๆ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ